อืม
นี่มาดูภารกิจหลวงพ่อจริงๆต้องให้หลวงพ่อเจอหลวงพ่อหรือยัง
ยังเลยเจ้าค่ะ
หลวงพ่อท่าน
อ้าว เจอตัวน้อยอีกแล้ว
เจอกันแล้ว
<laughs>
ลงรถก็เจอกัน
<chuckles>
เจอกันอีกแล้วเจอกันอีกแล้ว
ภารกิจของหลวงพ่อ อ่าหลวงปู่หินหลวงปู่หินก็คือ
อืม
พราหมณ์ชุดเหลืองที่รับมาจากมือสีชมพูค่ะ ท่านรับภารกิจมา
อ๋อ
รับภารกิจมาก็หลวงพ่อก็จะเป็นหลวงปู่หินค่ะอ่าที่ชุดเหลืองๆนะคะ
เจ้าค่ะอืม
หลวงปู่อ่าหลวงปู่หินก็คือที่อยู่ในในปรางตรงนู้น
อ๋อ
ไม่ไปกราบนะคะ
ยังเลย
อ่าหลวงปู่หินท่านรับภารกิจมาหลวงปู่หินเนี่ยเป็นเป็นอาจารย์ใหญ่ของหลวงพ่อแดงค่ะ หลวงพ่อแดงก็คือจะมีกลุ่มของเทพเนี่ยค่ะหลวงพ่อแดงก็คือจะมีเทพสามตนที่นั่งอยู่
อืม
หลวงพ่อแดงก็คือพราหมณ์ชุดชุดสี กลับเห็นไหมคะที่ยืนรับภารกิจนั่นน่ะ
อ๋อ
ท่านก็มาเล่าภารกิจให้ให้เทวดาเจ็ดเจ็ดองค์คือตอนที่ท่านนั่งสมาธิน่ะเทวดาก็คุยกันว่า เอ๊ะ ท่านอยากทำอะไร อ่าท่านก็เลยบอกว่าท่านจะมาสร้างที่เนี่ยให้เป็นมหาปราสาท
อืม
ทิ้งเป็นประวัติศาสตร์ให้กับชาวมนุษย์เนี่ยค่ะ
อืม โอ
เทวดาทั้ง้เจ็ดก็เลยเล่าให้ฟังว่า เดี๋ยวจะนิมนต์เชิญอัญเชิญ เจ้านายของตัวเองอะลงมาก็เป็นพระอินทร์ลงมาก็เป็นเจ็ดรวมกันเป็นเจ็ด
อืม
แต่ทางนั้นนะคะ
มีแต่ร้องไห้
อันสุดท้ายอะค่ะ
เจ้าค่ะ
เขาเทวดาทั้งเจ็ดก็เลยบอกหลวงพ่อว่า จะทำอะไรให้บอกอยากได้อะไรให้ขอ
อื
ค่ะ
ม
นี่แหละที่เราเห็นหินก้อนใหญ่ๆมา คนแถวนี้จะไม่เคยเห็นรถขนเลย อ๋อใช่ใช่
อืม
คนแถวนี้จะไม่เคยเห็นรถไม่รู้ว่ามายังไงจะไม่มีใครรู้เลยค่ะ
อืม เพราะนี่ก็ตามหา
เงินก็ไม่รู้กี่ล้าน
ตามหาปริศนาหินหินแล้วก็ตามมา
ไม่ ไม่มีใครเคยเห็นค่ะ
อืม อืม
แต่นี่จะเห็นบ้างเป็นบางครั้ง
อืม
เพราะเพราะบางทีบางอย่างเขาก็สื่อหลักเนาะ
อืม
มันมีที่มาที่ไป
เจ้าค่ะอืม
เนี่ยค่ะเนี่ยค่ะนี่ค่ะคือที่มาว่าทำไม
ไขปริศนาอยู่
ทำไมหลวงพ่อ
ว่าคืออะไรเนาะ
อืม
แล้วก็ไปดูใน
อืม
มาบ่อยนะ
ยูทูบหลวงพ่อได้หลวงพ่อจะเล่าให้ฟังเนี่ยใน YouTube เดี๋ยวนี้ลงแล้วจะมีคนถ่ายทอด
ต้องต้อง
อ๋อ
คำสอนของหลวงพ่อลงไป
เจ้าค่ะ
ท่านก็บอกว่าท่านเนี่ยเป็นคนสร้าง ปราสาททั้งหมดสมัยขอมอะค่ะ
อืม
ทั้งหมดเลยตั้งแต่นครธมจนถึงพิมายค่ะเนื่องจากหลวงพ่อเนี่ยเป็นหลานของชัยวรมัน
อืม
แล้วหลวงพ่อเนี่ยอยู่ที่พิมาย ท่านเป็นคนสร้างเองพอหลวงพ่อนั่งปฏิบัติสุดท้ายหลวงพ่อก็จำได้ว่า
อืม
ดูขนลุก
อืม
ท่านสร้างเองทั้งหมดเพราะนั้นเนี่ย
คืออะไรเนี่ย
หนู
เคยมาตั้ง
มันมันมันจะบอกว่าที่นี่อะค่ะ
ครั้งแรก
ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ
อืม
คนที่สลักต่างๆ เป็นลวดลาดลวดลายเนี่ย ทุกคนเดินมาเองหมดเลย ไม่มีค่าจ้าง
อืม
เป็นจิตอาสาทั้งหมด เพราะคนกลุ่มนี้ว่าจะประมาณ
อืม
สามร้อยถึงเจ็ดร้อย คน เขาจะเป็นช่างฝีมือในอดีตชาติเดิมที่เขาอธิษฐานภารกิจร่วมกับหลวงพ่อ
อืม
เขาจะมาทำหน้าที่เขาบางคนนะเกษียณก็มานั่งสลักตรงนี้ค่ะเดี๋ยวจะมีแม่ชีมีอะไรอยู่ด้านหลังเต็มเลยหนูไม่รู้จัก
แล้ว
อืม
ช่วงนี้เขาปฏิบัติหนูเคยมาครั้งแรกแต่